คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยและแม่หน่อยพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็เดินทางมาอยู่ที่วัดป่าโนนจำปานะคะมื้อนี้เนาะค่ะ ทางวัดเพิ่นจะมีพิธีนะคะ พุทธาภิเษกองค์พระมหาจักรพรรดินะคะ
ส่งมาที่บ่ ว่าครับ ไหลมากินโอ้ครับก็รอเนาะ มันกินไหล
ซื้อบ่ได้
ฮะซื้อบ่ได้
มันอั้นมันอั้น
โอ้มันอั้นเนาะผมไปซื้อ
แม่น
อั้นเนาะผมไปซื้อ
ไปสิไปซื้อได้
ผมบ่ได้ซื้อนะได้ตัวเดียว
จะพาสันเขาน่ะ
บ่ได้สาร
กระแสไฟต้องกระแสต้องเอา
สร้างว่าแต่บัดนี้
ดูคือหยัง ก็รอจะโดดเนาะ
ฮะ
แนวไปโอ้ย
ปู่เพิ่นถ่าเจ๊จินดาอยู่
ขึ้นมาหากันตลอดเนาะ น้ำเต็มมาเสียผู้
มันมาจากไหน อัน
บ่พอผู้ดอกโควิด
คนอัน มันโควิด
ปู่ได้อยู่
ปู่บ่อยู่ ปู่
บาดนี้ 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 ปู่ต้องเอารางวัลในบาดนี้
เอาอันไหนนะฉันขอขนาดนี้ขอเอาเรื่อง
กันเขาสัก
อ๋อ ก็เอาไปหมดให้ลูกศิษย์ลูกหาตัว
เขาจะลำเดียวขึ้นมาลำเดียว เขาจะกดมาลำให้ รอบายศรีมาตั้งซินี่
อันบายศรีง่ายๆ บ่
แม่นแม่น
มันคือภาษาแท้บัด
บายศรีง่ายๆ ล่ะ
พุ่นน่ะ
สองจุด
เห็นคนงามบ่
ฮะ
เห็นค่ะ เห็น
เฮ้ย จะรอบายศรีง่ายๆ ก็สาธุ
บายศรีง่ายๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า
เด็กภูลังกาตัวอะไรอ่ะ
เอา 66 กองอาละอยู่นี่พุ่นน่ะ เนี่ย
เลขมาแต่ไสก็ค่ะ
ไกลกันเนาะ ไกลกันเนาะ
ถ้ำนาคา
ภูลังกา ถ้ำนาคา
เขาอยู่ถ้ำนาคา
ตัวใด
อ๋อ เพิ่นมาแต่ถ้ำนาคา
แม่น
5566
นี่
ใช่ไหม มันกองถ่าเจ้าเบิ่งใน 5566 พุ่นน่ะ ฮะ
90 91 92 850
เมื่อ
ทั้งบนทั้งล่าง
เอาเดี๋ยวกี้น่ะ
งวดนี้ 5566
ถ้ำนาคา เอา ไปนั่งเพิ่นสัมภาษณ์เนี่ย พี่
ปู่ 5566 พุ่นน่ะ
ไปเพิ่นสัมภาษณ์เนี่ย
ขอสัม โอ้
เออ เพิ่นถ้ำนาคา
อ๋อ
มาถ้ำนาคา
มาจากถ้ำนาคา
โอ้ค่ะ
เจ้าของถ้ำนาคา
โอ้
งวดก่อน งวดก่อนอันเข้าตัวใดก็ค่ะ
คือไอ้นี่คือบ่มีผ้าปิดปากมาเนี่ย
9 91 90 92 850 เลขสองตัวสาม
เอาพี่น้อง ปู่เราสิสันเขา
เนี่ย เราเป็นมาแต่ถ้ำนาคาว่าซั่นค่ะ เพิ่นว่าอั่นงวดก่อนมาเข้าทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ค่ะ ค่าตัด แล้วงวดนี้เพิ่นมาตัวใดก็จ้า
งวดนี้มี 66 กับ 55
โอ้ย มีแค่นี้นึงค่ะ 66 กับ 55 นะคะ
เพิ่นบอกว่าเลขมาแต่ถ้ำนาคา 5566
ไปเฮานำไปพุ้นนะ
มาไปเบิ่งได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าเห็นเลขอยู่ต้นตะเคียนพะนะ
บ่เจ๊
ยังคุยกันนะ ที่เราคุยกัน
เอาบ่
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดพาตามไปถามนะคะ ไปถามคุณพ่อที่เพิ่นมาแต่ถ้ำนาคาเนาะค่ะงวดก่อนนะคะ เพิ่นให้มาถือทั้งบนทั้งล่างค่ะ ด้านนี้จะเป็นโรงทานนะคะ ป้าโรงทาน อันนี้โรงทานอีหยังนี่ค่ะ
ทอดหมูยอ
ทอดหมูยอนครปฐม
ข้าวมันไก่
โอ้ฝั่งนี้จะเป็นด้านโรงทานนะคะ
โอ้ภูลังกาโอ้ทางคุณตัวเลขเด็ดหลายแม่
โอ้อันนี้ข้าวมันไก่ว่ะ
แกทำหน้าข้าพุ่นละครับ
ทำนาค่าได้ตัวใดค่ะพ่อ
โอ้ยังบ่ทันได้ครับ
เอาคือว่าพ่อเราสิได้รางวัลที่หนึ่ง
คือว่าสิได้รางวัลที่หนึ่งสั่น
ก็สิมาเอาอยู่นี่แหละครับ
โอ้สิมาเอาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับผมครับ
เลขดังทั้งพุ่นมีบ่ค่ะ
เอ๊ยยังบ่มีเนาะเดี๋ยวนี่มัน6 5นี่แหละครับ6กับ5นี่แหละ
6กับ5
ครับ
สิแม่น6655ละอันที่
ครับครับ
พ่อคนนั้นเราเว้านะ
ครับครับ
6655
โอ้คือถือใจแอดแท้เนาะหาหานี่หุ้ม
หาซื้อไว้หาซื้ออยู่ว่าท่านเลยได้อยู่
มัน
เอาหาหาดิ
5566เลยว่าจะทำหน้าค่ะ
ผู้สายเขมรยังบอกว่าถ้าเลขมาตองก็จะมา5566
แม่นค่ะ
แต่ถ้ามาสามตัวก็จะเป็น1515
1 151
บ่แม่น
โอ้515บ่
หาหาบหนึ่งเออหนึ่งหาบ
โอ้ 515
เออ515แต่ถ้ามาเลขไอ้นั่นจะเป็นหนึ่งเออจะเป็น5566
กันเป่า
เป่าระวังสิ
กันมาเป่าเนาะค่ะ
อันนี้เฮามาซองแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวว่าเจ้าซอง
เพิ่นงามเนาะ
เปลี่ยนขึ้นหมู่บ้านนี่กดมองได้ล่ะกดแล้ว
เห็น
นี่เด้เพิ่นนั่นผู้เพิ่นนั่นว่า เดี๋ยวให้เรากินอันหมูยอทอดอยู่
โอ้แล้วกินหมูยอทอดอยู่
เรากินลงท่านอยู่ค่ะ
โอ้ยมันเป็นตาย่านเตี่ย
หืม
สมุนยาไหม
บ่เป็นหยังดอก
เพิ่นมาองครักษ์ญาตอนนี้
องคลักษ์ยา
เพิ่นเห็นอันเลขตัวใดก็จ้าอยู่อันตะเคียน
30ครับนะครับ
นี่นี่นี่
โอ้ยมาแต่แม่มาไปพาไปเบิ่งทำไม 30พะนะพี่น้อง
เขาจะว่าสามแต่ว่าผมว่าเป็น 93
เจ้าหวานเป็น 93
ครับ 93
เจตูว่า 75แล้วนั่น
แล้วก็ 3
เจตูว่า 75แล้วนี่ นี่เลขเจ็ด
ครับผม
จืด
อ๋อ
จืด
มีคนมาเห็น 03 แต่ว่าพ่อค้าลอตเตอรี่นี่ว่าเป็น 93
เออ
เจตูเห็นเป็น 75
เอาแอดเห็นบ่นี่ นี่ นี่เจ็ดเนี่ยงามบ่นี่
แม่นค่ะ
นี่ห้านี่งามบ่นี่ เอาอันนั้นเห็นบ่
แต่ว่าอัน 03 เพิ่นว่าอยู่ทาง
เออ 03 อยู่ข้างบนเด้อพี่น้อง
330
เห็นแล้ว
บ่ พ่อค้าลอตเตอรี่ เบิ่งของพ่อค้าลอตเตอรี่ แต่ว่าเจตูเห็น 75 นี่ นี่เจ็ดนี่ค่ะ นี่ห้า นี่เจ็ด นี่ห้า
ย่าเราสิให้ทั้งบนทั้งล่างล่ะตินี่เนาะ พ่อค้าลอตเตอรี่เพิ่นเห็น 93
จ้า
อยู่หม่องใด อยู่หม่องใด
นี่เพิ่นว่าอยู่จุดนี้
แถวนี้บ่
ค่ะ
ไปซองนำแน่
นี่ล่ะ
เอาซอง ซอง ซอง พศซอง
โทษเด้อกล้อง โอ้ย เห็นแล้ว 73 มงกง
แน่ ไปอีกแล้วบัดนี้
นี่ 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 เจ็ดกับสามนั่น
ไปแล้ว
เอาวอนเว้าเล่นเด้นั่น
มันก็
แต่ว่าเจ็ดงามอีหลีเด้
สาม
เจ็ดงาม นี่สามแม่นความเล่าอีหลี
ขอโทษเด้อยาเด้อ
ขอโทษขออภัย
นี่คือเจ็ดค่ะ
เอาเห็น
แม่เลขเจ็ดน่ะงามค่ะ
จ้า แต่ตัวนี้ พศว่าสาม เจตูว่าห้า ตัวนี้เป็นสองค่ะ
เอาแล้วแต่ผู้ที่เห็นเด้อ แต่
752 หรือว่า 732 เนาะค่ะเนาะ
แล้วแต่ละที
แล้วแต่ละทิไผมันเนาะค่ะ
เจ็ด
มันมีหลายรางวัลอยู่
มีหลายรางวัล
เอาสิด้านนั้น เอาบัดเห็นตัวนี้คือเป็น 35 นี่ นี่ นี่
นี่ ไปอีกแล้ว
นี่ นี่ สามกับห้านี่ เห็นบ่
เอาแล้ว น้อยๆ ยาสององค์พุ่นเนาะ อยู่นี่เนาะ
บ่ติ
เออ เพิ่นก็สิไปคนละโตซั่นตัว
โอ้ แต่ว่าเจ็ดกับสามนี่งามเด้อ
ซื้อวางใดบุ จำชื่อเพิ่นบ่ได้
บ่ได้ค่ะ
อ๋อ ไม่เบิ่งไปเบิ่งมาคือเป็น 74 เนาะ ว่านี่เนาะ
เนี่ยคือเห็นหลาย
บ่ มันขึ้นมาทีหลังนะ
แม่นหยังก็จ้า
เจ็ดแล้วผมยังเยอะซั่นดอก
อ๋อ <laughs> เพิ่นว่าคันเห็น 47 อยู่นี่ยังอยู่ว่าซั่น
อ๋อ ขึ้นมามันเป็น 74
ครับ 74
ค่ะ นี่ย่าเพิ่นกะมีคนมาส่องนะคะ ก็เห็น 03 นะคะ 93 แล้วก็ 75 73 นะคะ ที่ได้มาส่องอยู่แม่ตะเคียนนะคะ อยู่ขออยู่แม่ตะเคียนเนาะค่ะ แต่ตัวเลขที่มาแต่ภูลังกานะคะ ถ้ำนาคาเนาะค่ะ เพิ่นว่าเลขมา 55 กับ 66 นะคะ งวดที่ผ่านมาถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพิ่นให้ 19 แล้วก็ 85 นะคะ 850 เนาะค่ะ ถ้าตัดก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดนี้เพิ่นก็บอกมาแล้วเนาะค่ะ ว่ามา 55 กับ 66 นะคะ ท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ คันมักคันชอบก็จั่งค่อยลงทุนนะคะ คันบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ และขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เฮงๆ รวยๆ นะคะ ถูกหวยในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ